สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้มาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะ หยุดเสาร์อาทิตย์เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ออกไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าคะ อ่า ถ้าออกไปไหนอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยพร้อมกับ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยการบ้านของ Teacher กันเลยนะคะ ข้อสามนะคะ ตอบ หกร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ ข้อที่สี่ ตอบ แปดร้อยเก้าสิบแปด ค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ตอบ ห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ ข้อที่หก ตอบ แปดร้อยเก้าสิบเจ็ด ค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ตอบ เก้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่แปด ตอบ เก้าร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ ไหนใครทำถูกหมดบ้างเลย ตบมือให้ตัวเองดังๆเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เราจะมาขึ้นเรื่องใหม่กันค่ะ ส่วนแบบฝึกหัดที่เรายังไม่ได้ทำนะคะ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเปิดเทอมมาเราจะมาทบทวนเรียนกันและก็ทำด้วยกันอีกหนึ่งรอบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกกันได้เลยค่ะ มาดูเลยค่ะ
ก่อนที่จะเข้าสู่โจทย์ปัญหาการบวก ครูดวงตามีข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวก ข้อ หนึ่ง การบวก คือการนำจำนวนทั้งหมดมารวมเข้าด้วยกัน ข้อ สอง ทบทวนการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งร้อย และไม่เกิน หนึ่งพัน ข้อ สาม วิเคราะห์โจทย์ แล้วแปลงโจทย์นั้นมาเป็นประโยคสัญลักษณ์ ข้อ สี่ แสดงวิธีทำและหาคำตอบที่ถูกต้อง ต่อไปเป็นขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาที่สามารถใช้วิเคราะห์โจทย์ปัญหาได้ทุกชนิด มีขั้นตอนดังนี้ ข้อ หนึ่ง โจทย์ถามอะไร ข้อสอง โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้าง ข้อสาม หาคำตอบได้ด้วยวิธีใด ข้อสี่ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ข้อห้า เขียนแสดงวิธีทำได้อย่างไร และข้อหก ได้คำตอบเท่าไหร่ มาตะลุยวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยและไม่มีการทดกันเลยนะคะ ครูดวงตามีเงิน สามสิบสี่ บาท นักเรียนมีเงิน ยี่สิบห้า บาท ครูดวงตาและนักเรียนมีเงินรวมกันทั้งหมดกี่บาท เด็กๆมาช่วยครูดวงตาหาคำตอบหน่อยสิคะ ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคือ ครูดวงตาและนักเรียนมีเงินรวมกันทั้งหมดกี่บาท สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ ครูดวงตามีเงิน สามสิบสี่ บาท นักเรียนมีเงิน ยี่สิบห้า บาท โจทย์ข้อนี้หาคำตอบด้วยวิธีการบวก ข้อความที่บ่งบอกในการหาคำตอบโดยการบวกคือ รวมกันทั้งหมด จากโจทย์เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ สามสิบสี่ บวก ยี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ ครูดวงตามีเงิน สามสิบสี่ บาท นักเรียนมีเงิน ยี่สิบห้า บาท เราสามารถหาจำนวนเงินรวมกันของครูดวงตาและนักเรียน โดยการนำจำนวนเงินของครูดวงตา สามสิบสี่ บาท บวกกับจำนวนเงินของนักเรียน ยี่สิบห้า บาท มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เด็กๆเขียนตัวตั้งและตัวบวกให้ตรงหลัก ขั้นตอนที่สอง หาผลบวกในหลักหน่วยก่อน สี่หน่วยบวกห้าหน่วย ได้เท่ากับเก้าหน่วย เขียนเลขเก้าในช่องผลบวกหลักหน่วย ขั้นตอนที่สาม หาผลบวกในหลักสิบ สามสิบบวกสองสิบ ได้เท่ากับห้าสิบ เขียนเลขห้าในช่องผลบวกหลักสิบ ดังนั้นครูดวงตาและนักเรียนมีเงินรวมกันทั้งหมด ห้าสิบเก้า บาท การเขียนตอบในโจทย์ปัญหา เด็กๆควรเขียนตัวเลขไทยเพื่อเป็นการฝึกทบทวนการเขียนตัวเลขไทย และเป็นการอนุรักษ์การใช้ภาษาไทยค่ะ มาตะลุยโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ ข้อนี้จะเป็นการบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกินหนึ่งร้อยและมีการทดค่ะ พี่แก้มเลี้ยงปลาห้าสิบหกตัว น้องมีนเลี้ยงปลามากกว่าพี่แก้ม ยี่สิบเจ็ด ตัว น้องมีนเลี้ยงปลาทั้งหมดกี่ตัว เราจะหาคำตอบข้อนี้อย่างไรดีคะ สิ่งที่โจทย์ถามในข้อนี้คือ น้องมีนเลี้ยงปลาทั้งหมดกี่ตัว สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ พี่แก้มเลี้ยงปลาห้าสิบหกตัว น้องมีนเลี้ยงปลามากกว่าพี่แก้ม ยี่สิบเจ็ด ตัว โจทย์ข้อนี้หาคำตอบด้วยวิธีการบวก ข้อความที่บ่งบอกในการหาคำตอบโดยการบวกคือ มากกว่าและทั้งหมด จากโจทย์เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ ห้าสิบหก บวก ยี่สิบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ เราสามารถหาจำนวนที่น้องมีนเลี้ยงปลาทั้งหมด โดยการนำจำนวนปลาที่พี่แก้มเลี้ยง ห้าสิบหก ตัว บวกจำนวนปลาที่น้องมีนเลี้ยงมากกว่าพี่แก้ม ยี่สิบเจ็ด ตัว มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เขียนตัวตั้งและตัวบวกให้ตรงหลัก ขั้นตอนที่สอง หาผลบวกในหลักหน่วย หก หน่วย บวก เจ็ด หน่วย ได้ สิบสาม หน่วย เขียนเลขสามในหลักหน่วย ทด สิบ หน่วย หรือ หนึ่งสิบ ไปที่หลักสิบ ขั้นตอนที่สาม หาผลบวกในหลักสิบ ห้าสิบ บวก สองสิบ ได้ เจ็ดสิบ รวมกับที่ทดมา หนึ่งสิบ เป็น แปดสิบ เขียนเลขแปดในหลักสิบ ดังนั้นน้องมีนเลี้ยงปลาทั้งหมด แปดสิบสาม ตัว มาตะลุยโจทย์ข้อต่อไปกันนะคะเด็กๆ ข้อนี้จะเป็นการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน และไม่มีการทดค่ะ พี่แพทซื้อเสื้อราคา สองร้อยห้าสิบสี่ บาท และซื้อกระโปรงราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท พี่แพทต้องจ่ายเงินค่าเสื้อและกระโปรงรวมทั้งหมดกี่บาท เด็กๆมาช่วยกันหาคำตอบหน่อยสิคะ ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคือ พี่แพทต้องจ่ายเงินค่าเสื้อและกระโปรงรวมทั้งหมดกี่บาท สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ พี่แพทซื้อเสื้อราคา สองร้อยห้าสิบสี่ บาท และซื้อกระโปรงราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท โจทย์ข้อนี้หาคำตอบด้วยวิธีการบวก ข้อความที่บ่งบอกในการหาคำตอบโดยการบวกคือ และ รวมทั้งหมด จากโจทย์เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ สองร้อยห้าสิบสี่ บวก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม เท่ากับเท่าไหร่ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้สามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ พี่แพทซื้อเสื้อราคา สองร้อยห้าสิบสี่ บาท ซื้อกระโปรงราคา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท เราสามารถหาจำนวนเงินที่พี่แพทต้องจ่ายทั้งหมด โดยการนำราคาเสื้อ สองร้อยห้าสิบสี่ บาท บวกกับราคากระโปรง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เขียนตัวตั้งและตัวบวกให้ตรงหลัก ขั้นตอนที่สอง หาผลบวกในหลักหน่วย สี่หน่วย บวก สามหน่วย ได้ เจ็ดหน่วย เขียนเลขเจ็ดในหลักหน่วย ขั้นตอนที่สาม หาผลบวกในหลักสิบ ห้าสิบ บวก สองสิบ ได้ เจ็ดสิบ เขียนเลขเจ็ดในหลักสิบ ขั้นตอนที่สี่ หาผลบวกในหลักร้อย สองร้อย บวก หนึ่งร้อย ได้ สามร้อย เขียนเลขสามในหลักร้อย ดังนั้นพี่แพทต้องจ่ายเงินค่าเสื้อและกระโปรงรวมทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท มาตะลุยโจทย์ข้อสุดท้ายกันค่ะเด็กๆ ข้อนี้จะเป็นการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งพัน และมีการทดค่ะ ระดับประถมมีนักเรียนหญิง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน นักเรียนชาย สามร้อยเก้าสิบหก คน ระดับประถมมีนักเรียนรวมทั้งหมดกี่คน เราจะหาคำตอบจากข้อนี้ได้อย่างไรคะเด็กๆ ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคือ ระดับประถมมีนักเรียนรวมทั้งหมดกี่คน สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ ระดับประถมมีนักเรียนหญิง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน นักเรียนชาย สามร้อยเก้าสิบหก คน โจทย์ข้อนี้หาคำตอบด้วยวิธีการบวก ข้อความที่บ่งบอกในการหาคำตอบโดยการบวกคือ รวมทั้งหมด จากโจทย์เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บวก สามร้อยเก้าสิบหก เท่ากับเท่าไหร่ จากโจทย์ที่กำหนดให้สามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ ระดับประถมมีนักเรียนหญิง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน นักเรียนชาย สามร้อยเก้าสิบหก คน เราสามารถหาจำนวนนักเรียนรวมทั้งหมดได้ โดยการนำจำนวนนักเรียนหญิง สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด คน บวกกับจำนวนนักเรียนชาย สามร้อยเก้าสิบหก คน มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง เขียนตัวตั้งและตัวบวกให้ตรงหลัก ขั้นตอนที่สอง หาผลบวกในหลักหน่วย เจ็ดหน่วยบวกหกหน่วยได้สิบสามหน่วย เขียนเลขสามในหลักหน่วย ทดสิบหน่วย หรือหนึ่งสิบไปที่หลักสิบ ขั้นตอนที่สาม หาผลบวกในหลักสิบ แปดสิบบวกเก้าสิบ ได้สิบเจ็ดสิบ รวมกับที่ทดมาหนึ่งสิบเป็นสิบแปดสิบ เขียนเลขแปดในหลักสิบ ทดสิบหรือหนึ่งร้อยไปที่หลักร้อย ขั้นตอนที่สี่ หาผลบวกในหลักร้อย สี่ร้อยบวกสามร้อยได้เจ็ดร้อย รวมกับที่ทดมาหนึ่งร้อยเป็นแปดร้อย เขียนเลขแปดในหลักร้อย ดังนั้นระดับประถมมีนักเรียนรวมทั้งหมด แปดร้อยแปดสิบสาม คน เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ โจทย์ปัญหาการบวกสนุกใช่ไหมคะ เด็กๆต้องตั้งใจเรียนและขยันฝึกฝนบ่อยๆ จะทำให้เด็กๆเก่งคณิตศาสตร์ สวัสดีค่ะ
สรุปนะคะ การทำโจทย์ปัญหาก็คือ เด็กๆต้องสังเกตว่า หนึ่ง โจทย์ถามอะไร สอง โจทย์กำหนดอะไรมาให้บ้างนะคะ สาม หาคำตอบได้ด้วยวิธีใด สี่ เขียนประโยชน์สัญลักษณ์ได้อย่างไร ห้า เขียนแสดงวิธีทำได้อย่างไร หก ข้อสุดท้ายค่ะ ได้คำตอบเท่าไร สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ คือให้นักเรียนเขียนประโยชน์สัญลักษณ์และแสดงวิธีทำ ทำใส่ในสมุดนะคะ มีด้วยกันสองข้อด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Teacher นัทขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ